สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์และลองขับกับ Carro จะพาทุกคนมาดูสุดยอดรถอเนกประสงค์ PPV Toyota Fortuner กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปลองขับกันนั้น อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องรถยนต์ของ Carro ค่ะ Toyota Fortuner นะคะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะที่บ้านเราเรียกว่าเป็นรถแบบ PPV ค่ะซึ่งใช้พื้นฐานร่วมกันกับกระบะ Hilux Vivo เรียกว่าเป็นกระบะรุ่นหนึ่งที่มีสมรรถนะดีมากๆเลยแต่ในขณะที่ Fortuner นะคะจะเน้นในเรื่องของการโดยสารดังนั้นค่ะ feeling ที่ได้ก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Fortuner นะคะถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโดยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว ตัวถังถูกออกแบบให้ดูมีมิติ มีลูกเล่นมากขึ้น หากดูเผินๆนะคะ ก็จะเห็นกลิ่นอายจาก SUV หรูร่วมค่ายอย่าง Lexus อยู่นิดๆค่ะ มาดูกันที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้า Bi-Beam LED ที่สามารถปรับไฟสูงต่ำด้วยชุดโคมโปรเจคเตอร์เดียวกัน ติดตั้งไฟ Daytime Running Light แบบ LED มาให้ในตัว ตกแต่งตัวโคมด้วยแถบโครเมียมด้านบน ออกแบบรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สีเงิน กันชนหน้านะคะถูกออกแบบให้มีลักษณะ3มิติ ด้วยกรอบไฟตัดหมอกโครเมียมทรงสะดุดตา พร้อมตะแกรงดักอากาศสีดำบริเวณเหนือที่ติดตั้งป้ายทะเบียน ดูภายนอกรวมๆแล้วเนี่ย ดูแข็งแรงบึกบึนมากเลยค่ะ เราเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ พอเบียร์ได้ลองมานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกตัวเล็กไปเลยว่าไหมคะ พอเข้ามาแล้วก็จะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าทรงสปอร์ตสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางฝั่งผู้ขับ เบาะนั่งแถวที่ 2 ก็สามารถปรับเอนเลื่อนได้ พร้อมพนักพิงศีรษะ 3 ตำแหน่งปรับขึ้นลงได้ค่ะ และนี่เลยค่ะสายจิบสายดื่มระหว่างทางที่วางแก้วน้ำแบบพับได้ตรงกลางเบาะแบบนี้เลย พร้อมช่องวางน้ำ2แก้ว แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเบาะนั่งแถวที่ 3 ค่ะ ที่สามารถปรับเอนได้ จะนั่งก็ได้จะเก็บของก็ดี แล้วถ้าอยากจะพับเบาะเก็บนะคะ ก็จะพับเก็บแบบแขวนอย่างนี้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับสาย entertain รวมถึงการนำทาง ก็มาครบด้วยคอนโซลหน้าติดตั้งเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วค่ะ นอกจากนั้นหน้าจอชุดนี้นะคะยังใช้เป็นกล้องแสดงภาพขนาดถอยหลัง พร้อมเส้นกะระยะช่วยในการเข้าจอดให้อีกด้วย และตอนนี้ค่ะเบียร์ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะพาทุกคนไปลองขับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย สิ่งแรกที่เบียร์ได้พบเมื่อขับเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ นั่นก็คือพวงมาลัยนี่เอง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 4 ก้าน ดีไซน์สวยงาม แผงปุ่มกดฝั่งซ้ายมือไว้ใช้ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ฝั่งขวามือสำหรับควบคุมหน้าจอ MID ที่ติดตั้งบริเวณหน้าปัด พร้อมการควบคุมระบบ Cruise Control มาให้บริเวณหลังพวงมาลัย แผงหน้าปัดความเร็วเป็นแบบเรืองแสงสีขาว พร้อมสีน้ำเงินดูสบายตา ติดตั้งหน้าจอ Multi Information Display ขนาด 4.2 นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่ ข้อมูลการนำทาง ระบบความบันเทิง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ LED ที่ดูหรูหรา ช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์จำนวน 3 จุดทางหน้าหลัง รวมถึงช่องจ่ายไฟ 220 โวลต์มาให้ เพื่อชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ก็ทำได้เช่นกันค่ะ พอเบียร์ได้มาลองขับเจ้า Toyota Fortuner นะคะ บอกเลยว่าขับง่ายมากๆ ขนาดผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเบียร์ก็ขับได้สบายค่ะ วิสัยทัศน์มุมมองการขับขี่ก็กว้างมองเห็นได้ชัดเจน รวมถึงขณะที่เหยียบคันเร่งก็เหยียบได้อย่างใจ แต่ในขณะที่แตะเบรกนั้นก็ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ Toyota Fortuner นะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีมาก ๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่เคยมีเจ้าของมาแล้วก็ตาม แต่ก็คุ้มค่าที่จะซื้อนะคะ และถ้าใครกำลังมองหา Toyota Fortuner สักคันแล้วก็ Carro เรามีให้ทั้งความอุ่นใจแล้วก็มั่นใจ เพราะว่ารถของเราทุกคันผ่านการตรวจสภาพกว่า 160 จุด รับประกันค่ะว่าไม่มีการกรอไมล์อุบัติเหตุหนักไฟไหม้หรือน้ำท่วม อุ่นใจด้วยการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ถึง 1 ปี ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากคุณลองขับแล้วไม่ถูกใจ เราก็การันตีคืนเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายภายใน 5 วันด้วยค่ะ และถ้าอยากลองขับกับ Carro แบบเบียร์แล้วก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ
Carro.